สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เรามา เมืองนครพนมนะครับ ที่นี่คือ แม่น้ำโขง นครพนมนะครับผม ฝั่งโน้นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ท่าแขก อืม ภูเขาดูภูเขาบ้านเขาก็ไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะ <laughs> ภูมิประเทศต่างกัน ภูเขา อะไรก็ต่างกันนะครับ น้ำโขงก็ลงเยอะนะ ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศน้ำโขง ตรงนี้โขงสีปูน มูลสีครามนะครับ ชมบรรยากาศอากาศก็กำลังดีนะครับกำลังพอดี ดีครับแสงแดด สวัสดีทักทายนะครับผม วันนี้ก็มาทำงานไม่ได้มาเที่ยวนะฮะแต่ก็มีโอกาส เหมือนเที่ยวไปในตัวนะครับผมมาส่ง พนักงานนะครับ พนักงานเราจะ ข้ามไปทำงานที่ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับผม ไม่รู้ จังหวัดอะไรนะ แต่ถามเขาว่าไปอีกร้อยกว่ากิโลร้อยห้า สิบร้อยหกเจ็ดสิบกิโลนะฮะ รอรถมารับอยู่นะครับผม รอรถฝั่งนู้นมารับ ก็ ชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงกันไปก่อนนะครับ <coughs> ดูภูเขาบ้านเขานะฮะ ภูเขา มี หลากหลายรูปสีสันนะฮะเหมือน ภูเขาประเทศจีนเลยนะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม เดินทางมาจากระยอง มาส่งพนักงาน ที่ ท่า ด่านไทยลาว พนมนะฮะนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็รอ รอรถฝั่งนู้นมารับนะครับ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย